เอาละครับ ทีนี้ก็มาหาที่สงบสงบกัน ผมก็เลือกที่หน้าบ้านของผมตอนนี้นะครับ แล้วผมจะมาอ่านพระคัมภีร์ให้พระเจ้าตรัสกับผมในวันนี้ ผมก็เริ่มง่ายๆดังนี้นะครับ โดยการอธิษฐานกับพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงตรัสกับข้าพระองค์ ผ่านพระคำของพระองค์ในวันนี้เถิดในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน จากนั้นวิธีที่ผมนิยมทำอันหนึ่งก็คือ การหยิบพระคัมภีร์ขึ้นมา แล้วก็เปิดขึ้นมาหน้าหนึ่ง แล้วก็ดูซิว่าโอ้รู้สึกพระเจ้าดลใจในเรื่องอะไร โอ้ตอนนี้ผมเปิดมาเจอในยากอบบทที่ 4 ผมสะดุดตาตรงข้อที่ 1 เป็นต้นไป ผมก็อ่านสักนิดหนึ่ง อะไรคือสาเหตุของสงคราม และการทะเลาะวิวาทในท่านทั้งหลาย มันมาจากความปรารถนาชั่วของท่านที่ต่อสู้อยู่ภายในตัวของท่านมิใช่หรือ ท่านอยากได้แต่ไม่ได้ท่านก็ฆ่ากัน ท่านโลภแต่ไม่ได้ท่านก็ทะเลาะและทำสงครามกัน ท่านไม่มีเพราะไม่ได้ขอ โอ้ มีเนื้อหาหลายอย่างในพระคัมภีร์ตอนนี้ แต่วันนี้สะกิดใจวลีหนึ่งในการอ่านตอนนี้ก็คือว่าเราไม่มีเพราะไม่ได้ขอ โอ้ ดังนั้นดูเหมือนว่าพระเจ้า อยากจะบอกกับผมว่าให้ผมอธิษฐานทูลขอต่อพระเจ้าเสมอในสิ่งที่ปรารถนาให้พึ่งพาพระเจ้ามากกว่าการพยายามทำด้วยตัวเอง ดังนั้นจากนี้ไปผมก็ตั้งใจว่าจะอธิษฐานเพิ่มมากขึ้นอีกไม่ว่าในการทำสิ่งใดก็ตาม แล้วผมก็จะอธิษฐานกับพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์จะพึ่งพาพระองค์ทูลขอต่อพระองค์เสมอในทุกสิ่งด้วยเถิด ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน